ลง ลง
โอ้จะทำอะไรครับนี่
นอนลงนะ นอนลง
สั่งให้นอนเหรอครับ โอ้ action action ด้วยโอ้ โอ้
นอนแจ๊บลง
ไม่ใช่เขาอยากเล่นบ่
ครับสวยครับ
โอ้อยากเล่นอยากนอนเล่นด้วย
ครับ ครับดูครับในช่องดี Channel นะครับ
โอ้วันนี้ดีใจไหมครับนี่
อยากนอนอยากเล่นครับ
ควานพามาเดินเที่ยวนี่
ดีใจครับ
เจ้ายักษ์ ไหนนอนราบสินอนราบเป็นไหม
นอนหลับเป็น
เป็นเคยฝึกไว้อยู่
นอนเจ๊ลง
เตื้อมเร็วเตื้อม
เจ๊ลงมา มัน
เตื้อม
ลุกขึ้นนอนลงเจ๊
<laughs>
เล่นกับยักษ์น้อยครับวันนี้
ครับผม มาดูยักษ์น้อยครับ
เอา อ้วน
นอนให้ควัน พี่จิลงมาพี่จิ
เสียงเร็ว เสียงเสียง เสียง
งายาว5 เมตรครับ
เอา
เขี้ยว
นิ่ง
มีเขี้ยวรอด้วย
เอา
ยักษ์น้อย
ดีครับ วันนี้อาบน้ำให้ขัดผิวอย่างดีครับเอา ไปเดินเที่ยวกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะพาพี่งามไปเห็นงานครับ
ผมยาวด้วยพี่งามไม่พาเดินเหรอครับ
พี่งามเดินตอนเย็นครับ เอา เดินมา
ติดควันไหมครับนี่
ติดอยู่ครับ
ไหนลองขี่มอเตอร์ไซค์ติดควันเหมือนสุพรรษาไหม
เอาไหม
<laughs>
มา มามา
ควันไปแล้วนั่น
มา อันนี้นี่ถ้าขับมอเตอร์ไซค์เดินตามเลยครับ มา
ไหนเดินตามตอนไหน
ลงมา มา มาแล้วมา มา
ไปออกควันไปแล้วนั่น
มา
ควันไปแล้ว
นี่ครับเดินตามเลย
ไป
มา
ควันไปแล้วควันไปแล้ว โอ้น่าทึ่งมากครับผม ตอนนี้ ช้างติดควานนะครับ ยักษ์น้อย ติดควานมากเลยครับตอนนี้
โอ้ย ที่เคยขับมอเตอร์ไซค์จูงนี้รอบเดียว เขาก็ไม่ไปไหนนะครับ
ช้างติดควานมากเลยครับตอนนี้โอ้โห
นี่ครับ พาไปผูกปลาอะไรสบายครับ
โอ้น่าทึ่งมากครับตอนนี้ ขนาดควานขี่มอเตอร์ไซค์ยังเดินตามครับ
ยอดครับยอด
สุดยอดมากเลยครับยักษ์น้อยตอนนี้หล่อมาก
อันนี้ไม่ดันออกเหมือนสะพานขานะครับอันนี้ ติดแต่ว่าไม่ดันออกเหมือนสะพานขานะครับ
ครับผม
ติดคนละแบบ
ติดคนละแบบนะครับนี่หล่อมากเลยครับผม เท่ด้วยครับ มีความสามารถอะไรบ้างครับนี่
โอ้ย ฮะ
มีความสามารถอะไรบ้างครับ
เอาดิ ความสามารถเหรอครับ
ครับ
ก็ยกสองขาครับแต่ว่ายกไม่ได้นาน
ทุกวันนี้ยังทำได้เหมือนเดิมไหมครับนี่
เอ้า ทำได้อยู่ แต่ก่อนก็เต้นเป็นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ฝึกครับ เอ้า
ต้องฝึกนะครับผม ฝึกบ้างอะไรบ้างนะครับช่วงนี้ แต่พ่ออยากลองขี่บ้างครับผม
จัดไปครับ ได้หมดครับ
มาเดี๋ยวพ่อขี่หน่อยสิ
เอานิ่ง
ไม่เคยขี่ยักษ์น้อยนานเลยครับ
เอามา พี่แตกมอไซค์ด้วยมา
อ่ะปล่อยไว้นั่นเลยครับ ลองถือกล้องครับ
เอา เอายักษ์ ขออภัยแป๊บนึงนะครับ ให้คุณพ่อขี่ดูครับ
มาที่แรกต้องจุบกันก่อน
อย่างน้อยขี้เล่นเหมือนพี่งามนะครับ ดูสายตาเหมือนพี่งามเลยเวลาเล่น
เดี๋ยวจุบ
ไหนให้คุณพ่อขี่หน่อยสิพ่อจะขอตกใส่เด้อ
มาถอย ตัวโตแล้ว
ขนายเขี้ยวเหลืองครับเขี้ยวสีเหลือง
เอาเต้นเต้นเลยเต้นเลยเต้นเต้นยกหัวเต้นเต้นเลยเต้นเต้นเลย
<laughs>
เต้นใส่หัวเต้นเต้นเต้นใส่หัว
ไม่มีเพลงไม่มีเพลง <laughs>
เต้นเลยเอา เต้นใส่หัวเต้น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 ใส่หัวเต้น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 ใส่หัวเต้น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 
ยังจำได้อยู่นะครับนี่
เต้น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 เฮ้ยเต้นเต้นเฮ้ยเต้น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 
คุณพ่อเคยเอาไปฝึกซ้อม
เออเต้นเต้นเต้นใส่หัวเต้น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 เออเออเต้นเต้นเต้นเออ
ตอนเด็กๆนะครับ
เออเออเต้นเก่งมากเลยถอย
เก่งจังเลย ยกสองขาก็เป็นนะครับนี่
ถอยมา
แต่ก่อนช้างแสดงเลย
มามามา
เดี๋ยวนี้ช้าง ขี้มึน
เดี๋ยวพ่อจะขี่ไปออกงานเองขี่กับออกกับพี่งาม
<laughs>
เนาะ เต้นเร็ว
โตเป็นหนุ่มแล้วครับ
เดี๋ยวแม่อัดฉีดก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาออกงานครับ
ครับ
เต้นเร็วใส่หัว เต้นเต้น
อาชีพค่าแยงค่าพรมครับ
เดี๋ยวเต้นเต้นใส่หัวเร็วเออยกตัวหัวเต้น เออเต้นใส่หัวเต้นเต้นเออเต้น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 ใส่หัวเต้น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 ใส่หัวเออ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 
<laughs> งักเขา
เอา
<laughs>
มามามา
โอ้กินหญ้าก่อน
มามามา มา ต้องซ้อมหน่อยนะครับ
ต้องซ้อมหน่อยนะครับเดี๋ยวลืมวิชาครับ
เดี๋ยวจะพาออกงานเดี๋ยวให้สะดวกสะดวกก่อน
ออกงานนี่พาไปเต้นพาไปอะไรก็
มา
ดีเหมือนกันนะครับ เก็บทิป
เอา ยืนสองขาขึ้น ขึ้นสูง สูง สูง สูง
<laughs> มันยกได้ไม่นานมันแต่ก่อน
ยกขึ้นสองขาสูงสูง
หนักก้นครับหนักก้น
ขึ้นสูง หนึ่งสอง
<laughs> ไม่มีแรง อ่ะขึ้นโชว์สิ
สูง
เอา
ทุน ว้า ทำไมไม่ส่งให้พ่อขึ้นเลยวะ
<laughs>
นักเลงนี่
เล่น พ่อเฒ่าอีกแล้วนี่
คอเท่าคอแข็งเลย
<laughs>
ใครขึ้นขี่วะ
เดี๋ยวเราดูนะครับว่าวันนี้ยักษ์น้อยจะเดินซ้ายขวาหรือเปล่าครับ <laughs> คุณพ่อขี่ วันนี้ก็ มาอาบน้ำให้ยักษ์น้อย
โอ้
พาเดินเล่นนะครับเพราะว่าจะไปแห่งานนะครับ
ยกสูงบน บนสูง
ยังไม่มีเวลาได้จับครับ
สูงบนสูง สูง ไปเดินเลยลูกไป โชว์หุ่น
มา โอ้โห
ดีสบาย
เดินพลิ้วเหมือน พายงามเลยครับ <laughs> แต่ว่าไม่มีงา
โอ้ยนี่เลยรอ
ถ้ามีงานี่โอ้โห แจ๋ว
รอเอกลักษณ์ของเขา
แต่ว่าแบบนี้ก็รอคนละแบบนะครับ
บน จับมือ
เพราะว่าลักษณะเขาสมส่วนดีครับ
จุ๊บ
ดู ข้างบ้างครับผม สมบูรณ์นะครับอ้วนท้วน งวง ขา ทรงนี้เป๊ะเลยครับผม
ไป เดินหน่อย ขี่สนุกตัวนี่
ต้องรอดูตอนโตนะครับ
โตเลยดิ
ขี่สบายนะครับผมยังน้อยขี่สนุกคอใหญ่ครับเหมือน พ่อใหญ่เลยครับ
ปวดงานแล้วนี่ ใจเย็น ฝึก
ลายข้าง
เนาะ
เดินสนุกตัว
หางานกับเชียร์ยักษ์คนเดินหนูเชียร์งาม
<laughs>
เนาะ เชียร์ ฟัง กว่าพ่อดิ
ยักษ์น้อยนี่ผม จับคนเดียวนะครับแต่ว่าเข้าได้ทุกคนนะครับในบ้าน พี่ปาผมเข้าได้คุณพ่อเข้าได้นะครับ
เอา
แต่ว่าส่วนมาก ผมก็เป็นคน เข้ามากกว่าครับ อ่ะปิดคลิปหน่อยเร็วยักษ์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ ช่อง Fuji Channel นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับผม
ขอบคุณครับสวยๆคุกเข่าลง คุกเข่า
อย่าเพิ่งลืมกันนะครับ
ครับ คุกเข่าลงดีๆเสียง อีกครั้งเสียง
เสียงไหม
คุกเข่าดีไหม
เออ
ครับผม
<laughs> ครับ บ๊ายบาย